นะสวัสดีครับขับผู้ Chao Service นาตาวินนะครับนะวันนี้ก็คันนี้ Ford Ranger Four Wheel คันนี้ คันนี้อาการ ดับเครื่อง สั้นครับคันนี้ เวลาดับเครื่อง ดังครึ่งครึ่งครึ่งครับ อย่างว่าดับเครื่อง เวลาสตาร์ทก็เหมือนกันครับสตาร์ทเครื่องนี่สั้นครับ ครับ นี่ก็ใส่ เครื่องอะไรเดินเรียบดีนะ ไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์นะครับนะกันนี้สตาร์ทแล้วก็ติดนาย แล้วก็เครื่องก็เดินเรียบดี อาการนี้ที่มีปัญหาก็คือ จังหวะ ดับเครื่อง เสียงดังปึ้งครึ่งครึ่งครึ่ง ครับ ก็คือ อ่านี่เลยนี่เลยสาเหตุสาเหตุ สาเหตุ ยางแท่นเครื่อง <coughs> ยางแท่นเครื่องนะครับนะสุดไหมแหละ ยางแท่นเครื่องสุดเลย อ่า นี่ของไม้นะครับนะ ยางเครื่องของไม้ ดูนะครับ อันนี้ บี ไม่ได้ นี่ของไม้นะครับ ของไม้ เห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอันนี้ยางแทนเกียร์นะครับนะ ยางแทนเกียร์ของฟอร์ดมันตัวเหล็ก สองตัว ครับแต่ใช้โค ยางแทนเกียร์อันนี้ยางแทนเครื่อง นี่ผมก็ได้ทำการทอดออกเลยแค่นี้ครับ ข้างขวานี่เราอยากนัดเจียดขันจะไหมกับข้างขวา ข้างซ้ายไม่ค่อยปลือข้างซ้าย ซ้ายลงฮิต Ford Ranger Four Wheel อ่าก็โอเคนะครับนะกับคลิปนี้ แบบนี้ ครับ โอเคครับผม โอเคนะครับนะกับคันนี้ ครับ อ่า ก็สวัสดีครับ